สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่รักเข้าสู่ Nine Entertain Weekend นะครับผมอัปเดตข่าวบันเทิงกันในวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้นะฮะกับผมไทยรณชัยศิริขันธ์ครับ
ค่ะ และฝนนันทกานะคะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้โอ้โหหลับสบายมาก ไม่รู้เลยว่าเมื่อคืนฝนตกนะ
ครับ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางต่างจังหวัด หรือว่า
อืม
ในบริเวณใกล้เคียงเนี้ย
ครับ
ที่บ้านฝนตกไหมหรือว่าสภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเราได้ที่ NineEntertain เพจของเรานะคะที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะคะ
ได้เลย
ทักทายกันเข้ามาได้นะจ๊ะ
ใช่ครับเมื่อกี้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่11นะครับรวมถึง ข่าวของพี่แหม่มคัทลียาด้วยเยอะแยะมากมายครับ
ใช่ แต่ก่อนที่เราจะอัปเดตข่าวกันนะคะมีหนึ่งสิ่งที่ฝนอยากจะโชว์คุณผู้ชมนี่เลยหน้ากากผ้านะคะ
ครับ อื มครับผม
หน้ากากผ้าสวยๆนะคะ เป็นหน้ากากผ้าปักลายผ้าวาดฝีพระหัตถ์เด็กน้อยน่ารักนะคะนี่ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ แนะนำค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าใส่สบายมากผ้านิ่มนะคะ
ครับ
แล้วบริเวณด้านในเนี่ยเขามีเป็นช่องนะใส่แผ่นกรองอากาศได้อีกด้วย
อืมครับผม
แล้วก็ยังมีสายเนี่ยจริงๆแล้วนะเขาจะมีสายคล้องคอแบบนี้นะจะได้ไม่หลุดหายไปแล้วก็สามารถปรับนะเป็นการปรับความแน่นให้กระชับกับใบหน้าแบบนี้ได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่เจ็บบริเวณหูอีกด้วยนะคะแนะนำจริงๆค่ะ
ครับก็เรียกว่า รูปร่างหน้าตาแบบไหนสามารถจะใส่ได้หมดเลย
ใส่ได้หมดเลยค่ะได้ทุกไซส์นะคะ
นะครับ 1 แพ็คนะฮะราคา1แพ็คได้2ชิ้นนะครับราคา 250 บาทนะครับผมเราย้ำนะฮะว่าได้2ชิ้นเลยนะครับมีสีม่วงแล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับสั่งจองกันได้แล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึง18กันยายนนี้นะครับผมที่ร้าน
ใช่ ค่ะ
7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึงร้าน Worldix Shop ทั่วประเทศไทยด้วยนะครับสินค้าเนี่ยฮะมีจำนวนจำกัดคุณผู้ชมครับไม่ซื้อวันนี้แล้ว
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
หมดเลยนะใช่ครับ
สั่งจองได้เลยนะคะ วันนี้รีบไปสั่งจองได้เลย ถ้าสีม่วงก็จะเป็นอย่างที่ฝนใส่อยู่แบบนี้นะคะ สีขาวก็จะเป็นสีขาว เป็นผ้าสีขาว
อืม
แล้วก็จะเป็น ภาพวาดลายฝีพระหัตถ์แบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
โอเคค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมสังเกตที่หน้าจอโทรทัศน์ของคุณผู้ชมนะ
อืม ครับ
จะเห็น QR code ปรากฏอยู่ที่ข้างๆฝนนี้แล้วนะจ๊ะ
ครับผมฮะ
นี่รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วก็มาจ่อใกล้ๆเลยนะ เปิดกล้องก่อนเปิดกล้องที่มือถือก่อนนะคะ
เปิดกล้องก่อนครับ
แล้วก็มาสแกน QR code ได้เลย จะได้เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมนะคะ สามารถอัปเดตข่าวสารกับเราได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้
ครับ
สามารถไปร่วมกิจกรรมต่างๆในแอปพลิเคชันนะคะ ครั้งแรกที่คุณผู้ชม register เข้าไปนะคะ
อืม
ก็จะได้หัวใจ 100 ดวง
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่เข้าไปอัปเดตข่าว หรือว่าเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะได้สะสมหัวใจกัน
อืม
แล้ววันที่
ใช่แล้วครับ
18 กันยายนนี้เราจะมีงาน NineEntertain Birthday Party กันนะคะ
ครับผม
สะสมหัวใจให้ครบ 800 ดวง
อืม
ก็จะได้ เป็น1ใน50คนนะมาร่วมงานกับเราได้ด้วยนะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
อ๋อ
มีศิลปินมากมายนะครับผมใครเป็นแฟนคลับใครเนี่ยต้องรีบนะฮะรีบสะสมหัวใจให้ครบ800ดวงนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะฮะโหลดเลยนะครับผม
ต้องดาวน์โหลดก่อนนะ
ใช่แล้วครับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันในวันนี้นะฮะข่าวแรกเดี๋ยวเราจะพาไปแสดงความยินดีกับเหล่าคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะฮะที่เมื่อวานนี้ครับผมก็ได้ตบเท้าขึ้นรับรางวัลการันตีความมากฝีมือของพวกเขานะครับผมที่รางวัลนาฏราชครั้งที่
ใช่ 11
11 นั่นเองนะฮะรวมถึงนี่ด้วยข่าวของพี่แหม่มแคทริยา
ค่ะ
นะฮะ
หลายๆคนก็ต้องการที่จะ สอบถามเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเดินขึ้นรับรางวัลกันเป็นว่าเล่นเลยนั่นก็คือผู้กำกับมากฝีมืออย่างพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ปังสุดบนเวทีประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่ 11 ที่จัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ต้องยกให้กับผู้กำกับมากฝีมืออ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่กวาดไปถึง 7 รางวัลจากละครแนวดราม่าสะท้อนสังคมเรื่องกรงกรรมทั้งรางวัลละครยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมทีมนักแสดงยอดเยี่ยมเพลงละครยอดเยี่ยมส่วนรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของพระเอกเจ้าบทบาทเจมส์จิรายุรวมถึงนางร้ายหน้าสวยที่ดังเปรี้ยงจากบทนางพิไลอย่างแพรพิชาภาก็คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมไปครองเช่นกันค่ะ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ เป็นการทำงานหนักของทุกๆฝ่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานทางด้านแสงสีเสียงหรือ นักแสดงทั้งหมด เสื้อผ้าฉาก ก็เนาะ
ค่ะก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้เป็นหนึ่งในเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องดราม่าเรื่องอะไร อย่าไป มันดราม่าล่ะ ผลรางวัลมาออกมาอย่างนี้ดราม่าไหม ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าจะดราม่ากันจริงก็ต้อง ไปคนละทิศคนละทางแล้ว มันก็เห็นกันอยู่ว่า ความยุติธรรมมีเสมอ
ส่วนนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ถอดหัวใจมาสวมบทสาวประเภท2จนคนอินไปทั่วบ้านทั่วเมืองในละครใบไม้ที่ปลิดปลิวก็ไม่พลาดคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปค่ะ
ไม่ได้ลุ้นดีกว่าเรียกได้ว่าพอรู้ผลแล้วเลย <laughs> ขาอ่อนค่ะตื่นเต้นไม่คิดเราไม่ได้คิดว่าเราจะ เตรียมใจมาแบบว่าไม่ได้แน่นอน ก็ได้รับกลับมาเกินกว่าที่คาดหวังในทุกทางเลยค่ะก็ ไม่พูดไม่ออกค่ะ
สำหรับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะคะตกเป็นของนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือมนตรีเจนอักษรจากละครเรื่องกลิ่นกาสลองรางวัลเกียรติยศด้านวิทยุในปีนี้นะคะมอบให้กับเปิ้ลหัทยาซึ่งเจ้าตัวก็เผยความในใจสั้นๆบนเวทีขอมอบรางวัลนี้ให้กับสามีผู้ล่วงลับตั้ว-ศรัณยูค่ะ
หวังว่ารางวัลนี้คงจะไปถึงคนที่อยู่ไกล พี่ตั้ว-ศรัณยูไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนส่วนไหนขอให้รับรู้ไว้ว่าความรัก อยู่เสมอวันนี้มาอยู่เบื้องหลังที่มาให้กำลังใจด้วยขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับรางวัลเกียรติยศด้านโทรทัศน์ปีนี้นะคะมอบให้กับบอสใหญ่ค่าย JSL จำนันสิริตันหนุนภักดีค่ะส่วนคลื่นวิทยุในเครืออสมทกวาดไป 3 รางวัลจากทั้งสิ้น 6 รางวัล โดยรายการ Song About เพลงนี้มีเรื่องเล่าจากคลื่นเมโล 975 คว้ารางวัลรายการเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยมส่วนคู่หูคู่ข่าวกัมพูรัชนีจากรายการมหานครนิวส์ 10 ข่าวเด่นที่ออกอากาศทางคลื่นลูกทุ่งมหานคร LTM FM 95 ก็คว้ารางวัลผู้จัดรายการข่าวและสาระยอดเยี่ยมส่วนรางวัลสถานีท้องถิ่นข่าวและสาระยอดเยี่ยมในการสถานีวิทยุอสมทจังหวัดสุราษฎร์ธานี FM 102 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งหนุ่มที่เราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนั่นก็คือเจมส์จิรายุนั่นเองค่ะที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากบทของอาซานะคะจากละครเรื่องกรงกรรมค่ะเมื่อคืนนี้นะเจ้าตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปรับด้วยตัวเอง
ครับ ครับผม อืม
แต่เจ้าตัวก็บอกความรู้สึกผ่านทวิตเตอร์ว่าเป็นรางวัลที่ดีใจมากๆในชีวิต
ครับ
เพราะไม่ได้มีโอกาสได้รับรางวัลทางการแสดงสักเท่าไหร่ ขอบคุณพี่ออฟพี่แดงที่ให้โอกาสดีใจแบบกรี๊ดออกมาแล้วค่ะนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่เจมส์จิเขาได้ทวิตเอาไว้นะคะ
ครับ
ก็แสดงความยินดีกับเจมส์จิด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็รวมถึงนักแสดงทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลนะฮะทั้งคนเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยนะครับ
ค่ะ
ไปกันต่อครับที่คุณแม่ลูกสามแหม่มคัทลียานั่นเองนะฮะ
อืม
หลายคนก็อยากจะรู้นะว่าคุณแม่เนี่ยจะพูดยังไงจะว่ายังไงบ้างนะฮะเพราะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ตั้งกระทู้บอกว่าน้องลูกชาย
อ่า น้องแม็กน้องแม็ก
น้องแม็กซ์เนี่ยนะฮะก็โอ้โหตอนนี้หล่อวันหล่อขึ้น
ใช่จริงๆอ่ะ
ยิ่งโตยิ่งหล่อ
เราเห็นแววหล่อของน้องแม็กมาตั้งแต่น้องแม็กเขาเด็กๆแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังกันว่าแม่แหม่มจะว่ายังไงบ้างแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่มีข่าวก่อนหน้านี้หลายๆคนก็เป็นห่วงค่ะที่มีข่าวว่าสามีถูกฟ้องล้มละลายพี่แหม่มจะว่ายังไงบ้างคะ
ครับ อืม อืมครับ
หายหน้าหายตาจากหน้าจอไปพักใหญ่ประกอบกับมีข่าวแพร่สะพัดออกมาว่าสามีของนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือแหม่มคัทลียาอย่างสงกรานต์กระจ่างเนตรถูกศาลสั่งล้มละลายและพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดโดยมีประกาศจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ 14 สิงหาคมจนทำให้แฟนๆหลายคนเป็นห่วงงานนี้คุณแม่ลูกสามยืนยันนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตนรับรู้มานานกว่า 10 ปีแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตคู่ด้วยค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับพี่เลยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องหลายสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับพี่ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นห่วงทั้งที่ส่งข้อความมาหรือว่าฝาก คนที่รู้จักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่เป็นห่วงมันก็เป็นกำลังใจที่ดี แล้วก็เรียนตรงนี้ว่าไม่มีอะไรไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับแหม่มทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมค่ะ การแสดงก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม รักกันดีปกติ happy ยังทำอาหารให้พวกเราทานอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็สอนไปถึงลูกๆ ลูกๆก็เริ่มทำกับข้าวให้แม่ทานได้แล้วแม่ก็ภูมิใจ
และเพราะช่วงนี้คุณแม่แหม่มลงรูปลูกชายทั้งน้องแม็กและก็น้องคินอยู่บ่อยๆ เพราะทั้งคู่ยังต้องเรียนออนไลน์ในไทย ไม่สามารถกลับไปโรงเรียนประจำที่เมืองออกฟอร์ดประเทศอังกฤษได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จนชาวเน็ตแห่ชมดีกรีความหล่อ โดยเฉพาะน้องแม็กซิริลูกชายคนโตวัย 14 ปีนั้น งานนี้คุณแม่แหม่มปลื้มหนักมาก แบบว่าหน้าตาดีเพราะได้แม่มาเต็มๆค่ะ
คนชมว่าหล่อมากขอบคุณนะคะ ก็ พ่อแม่ก็อาจจะมีส่วนในการที่ลูกออกมาหน้าตาดีไหม
ลูกหล่อแล้วคุณพ่อคุณแม่ห่วงไหมคะ
หวงไหมเหรอคะไอ้หวงคงไม่หวงพี่ว่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่ายุคสมัยนี้กับยุคสมัยเรา มันไม่เหมือนกันน่ะเราก็ต้องแบบเราก็ต้องไปให้ทันกับยุคสมัยใช่ไหมสมัยเราไม่มีมือถือ สมัยเราไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรต่างๆ เหล่านี้สมัยนี้ก็ต้องแบบอ่ะอยู่ให้ได้อย่างแข็งแรงเนาะ
แอบถามว่าสาวๆไหม
แอบถามเหมือนกันมีคุณยายถามอะไรเงี้ยบอกอ้าวแม็กมียังไง มีสาวมาเกาะแกะวอแวอะไรยังไงไหมในแม็กยังไม่ทันตอบแม่ก็สวนเลยบอกว่าโอ้ยยังไม่มีหรอกยังไม่ถึงเวลาต้องเรียนหนังสือก่อน
แสดงว่าแม่ห่วง
แม่ไม่ห่วงแต่แม่ว่ายังไม่ถึงเวลา
แต่ถึงจะหล่อแค่ไหนคุณแม่แหม่มก็ยังไม่อยากให้น้องแม็กเข้าวงการตอนนี้ เพราะอยากให้โฟกัสเรื่องการเรียนไปก่อนค่ะ
ดูจากสัมภาษณ์ก็หวงอะแหละเนาะลูกชายหล่อแล้วก็เก่งขนาดนั้นนะคะอืม
ครับ ใช่แล้วนี่คุณผู้ชมครับเมาท์นิดหนึ่งหล่อขนาดที่แบบว่าพอเห็นหน้าน้องแม็กซ์ปุ๊บพี่ฝนนี่แบบว่าว้ายขึ้นมาเลยนะอื้อฮือ
อืม น่ารักจังอะไรเงี้ยจริงๆพี่ฝนเห็นแววหล่อตั้งแต่น้องเขาเด็กๆแล้วนะอืม
น่ารักจัง ครับ ครับผมฮะไปกันต่อที่คุณพ่อโอมค็อกเทลกันดีกว่านะฮะคือเราเคยเห็นในมาดของนักร้องมาแล้ว
อา ใช
นะครับผม่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเจอกันในมาดของคุณพ่อลูกสองอืม
อุ๊ยเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเวลาพี่โอมอยู่กับลูกๆเนี่ยจะละมุนขนาดไหนอะ
ครับ ครับ
งานเพลงก็ต้องทำงานบริหารค่ายเพลง Genelab ก็ต้องลุยเต็มที่ ส่วนเรื่องเวลาให้ครอบครัว คุณพ่อโอมค็อกเทลก็บริหารเวลาเพื่อลูกๆ ทั้งตัวจิ๋วน้องพีมะวัย 4 เดือน และน้องเวลาวัย 3 ขวบได้เป็นอย่างดี แม้บางวันคุณพ่อจะทำงานหนักจนดึกดื่น แต่หน้าที่ไปส่งลูกที่โรงเรียนก็ไม่บกพร่อง แต่ก็แอบยอมรับเบาๆว่ามีสลืมสลือบ้างในบางวันค่ะ
เปลี่ยนปรับชีวิตจากเข้านอนตี 2เป็นไม่นอนเลยจนเช้าแล้วไปส่งแล้วค่อยกลับมานอน <laughs> มันอันนั้นเกิดขึ้นหลายรอบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าบางทีมันเสร็จทุกอย่างตี 4ผมนั่งอ่านงานอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านงานพวกงานกฎหมายเนี่ยเสร็จตี 4ปุ๊บมันเหลือ3 ชั่วโมงอ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะก็ ออกกำลังกายไปดูทีวีไปไม่แนะนำที่บ้านให้ทำเลยไม่ก็ไม่ได้รู้สึกดี ไม่รู้สึกดีแบบนั้นพยายามจะแบบนอนให้มันเร็วเหมือนกันวันไหนที่ไม่ได้มีงานก็พยายามจะนอนจะว่าเรางานหนักก็ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเรามันหนักที่ต้อง manage ไม่ใช่ว่าหนักจริงๆที่มันเอาเวลาเราไปทั้งหมดแค่นั้นเองครับไม่ได้ลงตัวทุกวันบางวันก็รู้สึกว่าทำได้เฮงบ้างอะไรเงี้ย ภรรยาก็หน้าบูดหน้าบึ้งไปบ้างบางวันเราก็แบบว่าเหมือนกับตัวอยู่จริง วิญญาณอยู่ไหนไม่รู้นั่งตาลอยอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยก็มี
งานนี้หนุ่มโอมยังเอ่ยปากชมศรีภรรยา เพราะว่าทำหน้าที่คุณแม่คอยดูแลลูกๆ แล้วก็ดูแลบ้านได้อย่างยอดเยี่ยม จนตนนั้นต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ
เอาละงานหนักแบบนี้ก็ต้องมีการแบ่งเวลานะทั้งแบบเวลาทำงานแล้วก็เวลาครอบครัวก็ต้องเต็มที่ทั้งสองอย่างนะคะส่วนตอนนี้เราไปที่
ครับ อืม
Art Today กันบ้างค่ะ จะพาคุณผู้ชมลงใต้กันนะคะ ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพูดคุยกับศิลปินพื้นบ้าน
ครับ
นายกสมาคมหนังตะลุงปักใต้ค่ะ ผู้ที่บอกว่าหนังตะลุงเป็นหมอหนังตะลุงเป็นครู
อืม
และหนังตะลุงจะยังคงอยู่คู่กับคนไทยต่อไป ตราบที่คนไทยยังมีความเชื่อและความศรัทธาค่ะ
ตั้งเจ้านายจันผู้ใหญ่ใจเอิมเวอร์ ฮึกเอิมเออในอำนาจขาดคุณธรรม จ่าสิบตำรวจวรพจน์บุญญา หรือหนังตะลุงวรพจน์เทียนทองนายกสมาคมหนังตะลุงปักใต้คมหนังตะลุงเป็นครู หนังตะลุงเป็นหมอ ตอนไหนอ่ะ เป็นครูก็เช่นว่า มายาทสอนเด็ก กิยามายาท สอนผู้หญิง ศิษย์อาจารย์สอนศิษย์ เด็กเกี่ยวกับหนังตะลุงแล้วเราสามารถที่จะ เอาวิชาความรู้หลากหลายเข้าไปใส่ หน้าที่หนังตะลุงก็เป็นสื่อ หน้าที่หนังตะลุงเป็นสื่อเพราะหนังตะลุงก็หมายถึงหนังสือพิมพ์หมายถึงสื่อต่างๆเราดู หนังสือพิมพ์เราดูทีวีเราดูมาเราเก็บความรู้มาที่อะไรเร่งด่วนเราก็มาพูดให้เข้ากับทันยุคทันสมัยตอนนี้โซเชียลมันดีเราก็พูดเรื่องโซเชียล ตัวเสน่ห์ หนังตะลุงก็ มาจากรูปหนังวัวระบายสี นะครับ จากเดิมๆก็ใบไม้ เป็นกระดาษ พัฒนามาเป็นหนังโคระบายสี ที่จะเสน่ห์หรือไม่เสน่ห์เนี่ยมันอยู่ที่การสวมวิญญาณตัวละคร หลบรอยแพร่ จะต้องการมีไหมนะน้องนะ เมื่อก่อนในหนังตะลุงมันไปศึกษายากต้องไปอยู่บ้านอาจารย์ อยู่บ้านอาจารย์4 ปี 5 ปียังเล่นไม่ได้ แต่ปัจจุบันมาปีเดียวเล่นได้ เพราะมันมีสื่อมันมี YouTube มันมีอะไร เด็กมันชอบอะไรที่เป็นไอดอลของมันมันก็มาอ่าน เมื่อก่อนถ้าไปอยู่กับ อาจารย์กอก็ต้องอยู่อาจารย์กอ ไม่มีโอกาสไปบ้านขอถ้าไปบ้านขอแล้วคอก็ไปไม่ได้ อยู่บ้านงอแล้วปานนี้ของแม่มาแต่ปัจจุบันเราเปิดกว้าง เธอมานี่เอา เปรียบเสมือนเธอนี่เรียนสถาบันรอเธอจบม.6 แล้ว เธอไปต่อป.ตรีก็ได้เธอไปต่อโทก็ได้ ในกลุ่มศิษย์วาพจน์117 คนผมก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆใส่บทกลอนใส่นิยายหนังตะลุง แล้วก็แนะแนวทางว่าการเป็นหนังตะลุงนะเดิมเราต้องมีความซื่อสัตย์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองต้องมีธรรมะ สามรักกันได้มากนะทีนี้หนังตะลุงเนี่ยคำว่าจะหมดไปเนี่ยไม่หมดแต่ว่าความสนใจของคนเนี่ย มันต่างกันแล้ว ยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจเป็นคนผู้กำหนด
เราชื่นใจนะคะที่ได้เห็นศิลปวัฒนธรรมไทยแบบนี้ยังสืบทอดต่อไปและดีใจยิ่งกว่าที่เห็นเด็กๆและน้องๆเยาวชนนะคะสืบทอดสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับผมฮะตอนนี้เราเปิดซอยเมาท์มอยกันดีกว่าคุณผู้ชมครับเรามีซิงเกิลที่แบบว่าเอาใจคนอกหักมาฝากกันด้วยนะฮะโอ้โหอกหักทันทีเลยเหรอครับ
ต้องดู
เร็วมากเลยนะฮะแล้วก็ช่วงหน้าครับผมเฮฮาหน้ากองเดี๋ยวพี่ฟางจะพาไปบุกเบื้องหลังกอง
<laughs>
MV ไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เบาะรถเบนซ์ แอร์เย็นเพลงหวาน
เพลอแป๊บเดียวลูกทุ่งเสียงดีจ่อยรวมมิตรก็จัดเต็มข้อซิงเกิลที่ 10 มาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วนะจ๊ะกับเพลงรถอ้อยแฟนลืมเพลงช้าๆเนื้อหาดีๆที่พูดถึงผู้ชายที่ถูกแฟนทิ้งไปคบกับคนที่รวยกว่าแถมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เจ้าตัวยังเล่นเองจนเกือบเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายอีกด้วยเอาเพลงอาจจะเป็นยังไง MV จะเศร้าขนาดไหนไปหาชมกันดูนะจ๊ะ
จัดไปค่ะ
ก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 18 ปี Nine Entertain นะครับ เลขสวยพอดีเลย Nine Entertain 9คูณ2ได้ 18 นะครับ ก็อยากจะให้ Nine Entertain เนี่ย
อาใช่โอ้โฮ
ผลิต ข่าวดีๆ ผลงานดีๆ แล้วก็เป็นสื่อที่ดีนะครับ ที่แบบน่ารักกับพวกเราตัวแบบศิลปิน หรือว่าดาราทุกคนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขอให้เป็น สื่อที่มีคนรักคนติดตามมากที่สุดอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลยเนาะ
รักมากๆครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลากันด้วยเพลงแค่นี้พอนะครับของ
อืม
The Parkinson นะฮะนี่เป็นหนึ่งวงนะครับที่จะมาร่วมงาน Nine Entertain Birthday วันที่ 18 กันยายนนี้กับเราด้วยนะครับและค่ำคืนนี้ฮะกับ
ค่ะ
Nine Entertain Night Live 3:50 กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อเนาะวันนี้ครับขอบคุณพิธีกรของเรา2คนด้วยครับผมจาก
ค่ะ
Blue Eye Studio และเครื่องประดับของไทยจาก XA ครับ
เครื่องประดับของฝนจากจิตรการนะคะขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามชมด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ